อ้าวรับบททุกคนเลยตอนเนี้ย
สุสานรถครับ
ไม่ชอบเลยอ่ะ
ถูกโต๊ะสนุกจริง
อะไรเบอร์
ๆอะไรเบอร์
ใครก็ได้เปิดยูให้หน่อย
อ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวอ่าพี่แก๊งพี่แก๊งเกิดบ้านเล็กใช่ไหมเดี๋ยวผมขึ้นไปชั้นเดี๋ยวผมขึ้นไปชั้นสองไปไปหากล่องให้
เดี๋ยวพี่เปิดดูให้
เอ้าไปไม่ได้
ให้เปิดโบเลยปะหรือว่าต้นเกมไม่ต้องใช้
ไปเลยใช่เลย
โอ้ย
อะไรครับ
ให้ใช้เหรอ
ไปเลยใช่เลยบ้านเล็กมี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 วิธีไหม พี่แก๊ง
เปิดตัวอยู่แล้วนะ
นี่ครับ
ใครอยู่
ลงมาลงมาผีปีกม่วงผีโหดนะเนี่ย
ใครอยู่
ผีโหดผีโหดผีโหด
เฮ้ย
เบลครับเบลเบลมีเดินตัวจะมีหน้าด้วย ที่ผมผม
ต่อให้สองปีกเลย
โอ้ยผีน่ากลัวมาก
ผมอะ
ผมฝากวิธี เราต้องมาสี่ติเราเราเล่นแค่ห้าที ไม่แน่ห้าทีแต่ทุกทุกวิธี
เฮ้ยมีปัจจัยครับ
นั่นเซตนั้นเลย
ที่นี่ครับผมมาเขาติดกับเราครับเว้ยู
ตะป
โคตรน่ากลัวเลย
แอนแล้วเขาแอนแล้ว
คอใครแอนคอผีหรือคอคน
อะ
แอน
คอโดนอะไรจะแอนอะ
<laughs>
อะไรกันครับ
จะออกได้ไหมผมจะสวด
ได้พี่จูคอนเทนเนอร์ให้หน่อย
โอเคโอเคดีดีดี
เขาไม่เอาแล้วอ่ะ
ทุกคนพร้อม
เอายังเอาอยู่ทีนี้ครับ
ฉีกไปไกลๆเลยก็ดีนะป้องกันตัวผมด้วย
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ไม่ได้ฉีกไปไกลๆนี่มัน safe zone ของพี่นะ
โอเค
ก่อนนี้ได้แล้วเนาะ
ก่อนถ้าก่อนนั้นได้น้ำทำไง
ฮะ บรีอ่ะเดี๋ยวเอาตะปูไปให้มีปะ
ไว้อ่าไม่ได้ละติดติดแล้วหมด
อ่ะพี่ตามส่วนเลยเดี๋ยวไปหาตะปูต่อ
ได้เลย
มาหาผม
โอเลี้ยงมีเกียวอยากกินโอเลี้ยง
ได้ปะน่ะ ตรวจเลย
เรื่องเขียว
เก้าเก้าต้นข้าว
โอ้จริงเหรอ
อ่ะเก้าเหรอ
คุณไปมาก
เพิ่งปากเมื่อกี้เก้าเก้าก็บ้าแล้ว
อุ้ย
เอาตะปูไว้ไหนวะเรา
อ้าวหลุด
ขนาด ขนาดขนาดขนาดผมขึ้น skill check สี่ห้ารอบผมกดโดนทุกรอบผมยังได้แค่ครึ่งนึงเลย
ดูดิดูดิพิมพ์เก้าเก้าดูผีผีงงอ่ะผีงงอ่ะส่วนอะไรเหี้ยอะไรรอดูนะ
อ้าปากค้างเลย
<laughs> แกล้งผีนัก
อันนี้คือ perk ไล่ perk แบบว่า perk ล่อผี perk พิมพ์
อุเชียทุกครับ
เกิดอะไรขึ้น
ใช่
สะดุ้งผีตามหลังมาอยู่บ้านเล็กครับ
ไม่ใครวิ่งมา
เข้าเข้าเข้า
ไม่ต้องบอกเหนียว
ผีเก่งผีเก่งผีเก่ง
โอ้โหเขียวรัวๆเลยอ่ะดูดิ ขึ้นอย่างไวอ่ะ
โอเคโอเค
ผมไม่น่าชมเลย ปวดพลาดเลย
เอา ได้ส่วนแล้ว
เห็นปะเขียวรัวเลย
โอ้ยตายตาย
โอ้โหโอ้โหถ้าปกป้องยูริไม่ได้
ใจเย็น
ที่ฉันจุดนี้ก่อนเลยครับ
มามา
เราจะได้โซนไกลๆหน่อย
อะไรนะ
ตาบอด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 เลยอุ้ยไม่บอดด้วยวะ
อ๋อ กดเขียว เดี๋ยวสองที
อะไรใจเย็น
นั่นนี่ไหนขอโค้ดต่อเดี๋ยวพี่วิววิ่งครบให้มานี่มานี่มานี่
เนี่ย
มานี่มานี่
ใครไม่สวดเปิดกล่องให้เพื่อนเล่นได้นะ
พี่รอโค้ดให้อยู่พี่รอโค้ดให้อยู่
บ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็กได้มันห้าสิบนะใครสวดได้ก็สวดนะ
นนวิ่งสวนออกมาวิ่งสวนออกมาวิ่งสวน
ได้ได้ได้พี่เก้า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 แล้วนนท์เก้าเก้าแล้ว
เฮ้ย
โอ้โหเชี่ยเอาจ
ผิดจุดยันผิดจุดยันผิดจุดยัน
ดูดูดู ผีร้องอ่ะ <laughs> ผีร้องอ่ะเก้าเก้า
เขาเฟดเขาเฟดมันระวัง
เฟดหาพี่ป่าวะ
ข้างหน้ามีน้ำ
หาผมเ
ไม่น่าใช่
หน้ามีน้ำหน้ามีน้ำ
ขาไม่หาพี่เรา ผมตบตีเดียวตายหน้าหน้าโอ้เก็บได้ป่ะไม่เก็บหน่อยได้ป่ะ
แล้วพี่ไปเก็บให้
ไม่ต้องไม่ต้องพี่เก็บได้ผมเก็บได้ผมเก็บได้จริงจริงจริงหยุดหยุดปล่อยปล่อย
โอเค
เดี๋ยวพี่ปั๊มผีให้
เก้าเก้านะ
เขาเฟด
เฮ้ยเกมนี้ดี
เอาระวัง
จริงดิ
สวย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 มากสวยมาก
พระเจ้า
พี่เราซับนนอยู่นะ
คือมันมีแต่หลอดเขียวขึ้นนะอันนี้พี่กดแต่มันหลอดแดงอ่ะ
โอเค
ฮะ
อ่าตรงตรงนั้นหาของให้นนท์เลยก็ได้นะ
ผมเล่นตัวยูนะ
อ๋อโอเค
หลัง
มามาผมตายแล้วตายแล้ว
เล่นเลยเล่นเลย
เออเหลือมึงแบบไหนเนี่ยแบบ
ผมตายตรงตรงตัวยู
ตายจริงเหรอ
ใจจริงใจจริงใจจริง
อ่า เขาน่าจะเฝ้าพิธีกรรม
พี่แกงจุดไปเลยครับพี่แกงจุดไปเลยออกปอก
เดี๋ยวพี่เอาวิญญาณนนท์ไปก่อน
ไม่ได้
อ้าวนนท์ ก็นึกว่า
อ่ะพี่แก๊งหมดแล้วไหมพี่แก๊งเออ ใช้วาร์ปใช้อะไรไปหมดแล้วพี่แก๊งมันต้องเดินอย่างนี้แล้ว
ต่อเกินบางที อย่าโดนผีก็แทรกหน้าวะ อยู่ไหนวะ
อุ้ย ปล่อยวิญญาณนนท์ไป
มันอุ้มไหม
โอ้อีสัตว์ สัตว์ไม่โดนเลย เอาว่ะประตูนี่วอนขึ้นต่อหน้าต่อตา
ผมอะ ชุบผม
ไม่ชุบไม่ชุบปล่อยตาย
ไหลตายไปเลย ไหลตายไปเลย
อ้าวระวัง พี่กำลังจะชุบนะนนท์
ไม่นะ
พี่ตั้มไทย
มาดิมาดิ
พี่ตั้มหาเรื่อง
เฮ้ยมีโล่อัตโนมัติเหรอ
เจอเลือด
ไม่มีนะครับมีเกมกับกับใจ
เมื่อกี้โล่ขึ้นเฮ้ยมึงมึงสาม perk เหรอมึงโกงเกิน
ได้โปรปะเนี่ย
ใช้โปรป่ะเนี่ยถามก่อนโปรป่ะ
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค
แต่โปรเขาน่าจะเก็บได้เยอะกว่านี้นะ
แต่เล่นโง่ไง
ผมผมโดนด่ากันเลย
อุ้ย
เขาเฝ้าเขาเฝ้าเขาเฝ้า แต่ก็ได้เก้าเก้าที
อ่านั้นหา เดี๋ยวหาของไปให้ก่อน
แบบ แบบอยากได้แบบเอาสายสิญจน์ไปฟันแบบไม่เอาไปพันแบบ ผีเลยได้ไหมไม่ต้องพันประตูอะ
หน้าผีอ่ะ
บ้านเล็กมีมีมีประตูบ้านเล็กมีประตูบ้านเล็กมีประตู
พี่แกงเก้าเก้าหนึ่งหน่อย ถ้าพี่ออกนี่พี่มีการแตกอยู่
โอเคโอเค
เอ้าออกเหรอ
ดูนะครับเลยเขาไม่ให้ชุบ
ก็ไม่ต้องก็แบบ ก็หิวแต้มอะครับ
ไอ้รู้ไปว่าสองคนก็ฆ่าผีได้
ใช่
ได้แล้ว
เขานะไม่ใช่เรา
ยามยามยามเห็นยันไหม ยามมาตายแล้ว
เก็บแล้ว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 
โอเค
อีกทีเดียวดับด้วยไปไหนดี
โอ้โหมีคนโยนเกมอ่ะ
เออ
report อะ
อ้าประตูไม่เปิดเลยไปห้อง
แต่ต้องเอาศพออกมั้ง
แก๊ง คนอย่างพี่แก๊งอ่ะ
พี่เกมสู้ๆนะ
โอ้พี่แก๊งทำได้
โดดลงไป
โอเคโอเค
อุ้ย
แต่ ผีเขายืนนิ่งไปแล้ว
ไอ้รู้ไหมว่าคนเดียวก็ฆ่าผีได้
โอ้
ผีเขาฟันประตูด้วย
คนเดียว รออะไรล่ะคนเดียวฆ่าผีได้จัดไปดินนท์
พี่เต้าเขาอยู่
ตัวอย่างนี้พี่
โอ้
ข้างบน
ก็จัดให้
พระเจ้า
ไปข้างบนโรงงานเขายืนนิ่งไปแล้ว
หรือผีหรือจะโดนผีฆ่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผีแบบ เร็วไปไหม ผีงง
คือแบบเกิดเปิดปัก
เมื่อกี้ไม่ เมื่อกี้แค่สิบนาทีอะ
คือปักแบบ เออปักตะโปปุ๊บคือพิธีเก้าเก้าแล้วผีงงอะดิ
อ้าว
อ้าว
เอาติดสถิตแล้วเนี่ย
เห็นปะมันมีโล่มันมีโล่อัตโนมัติอะ
กดไม่ทัน
โอ้เมื่อกี้มันมีโลโก้เลยอะโตปะเนี่ย
อ๋อเรียก
เนี่ยอันนั้นเนี่ยคือโล่แท้
ไม่เขาไม่มีพอร์ไกด์
อ้าวไม่มีเหรอ แล้วตอน
โล่ไม่ดำโล่ไม่ดำ
แล้วตอนนี้ผมเห็นตอนต้นเกมคืออะไร
คิดได้อยู่
แหม
ดีเกิน
มีแบบแชะแป๊บสั้น
ผีน่าจะอึ้งตอนนี้เก้าเก้าตอนแรกที่สุดเลยเนี่ย
ผีแบบตายแล้วก็คือผีไร้ไม่สุดถ้าผีไร้สุดก็คือตายแน่
ถ้าเขาไล่ผมสุดอะ
ก็คือได้อะ
พี่ว่าจะจะแบบ
ผมน่าจะตายก่อน
กลับไปเอาประคำแปดซัดผีน่ะ
โอเค
แต่แบบกลัวแบบเขาร้องเกินนะ
โป
ติดเจ็ดเจ็ดเจ็ดรัวๆ
เจอเจ็ดทิปเหรอ
ผีเห็นผีงง
<laughs> แต่แบบสมมติมีประคำสามแล้วแบบติดเจ็ดเจ็ดแบบไปหายทีแล้วผีน่าจะแบบร้องอ่ะ
ไม่มีโล่ดำจริงด้วยแล้วเราไป
ไม่ไหวไม่ไหว
บอกแล้วโล่อัตโนมัติ
เอาโล่ดำมาจากไหน
ว่าอยู่สาดน้ำมนต์แล้วมันขึ้นโล่